เริ่มได้
เริ่มยังสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา โชว์ของสะสมอีกหนึ่งอย่าง เป็นเสื้อผ้าที่แบรนด์ไทย2แบรนด์ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะแนวเป็นซาตานแนวแบบร็อกกอธิกก็ว่ากันไปไม่รู้เรียกอะไร แต่ว่าผมจะเน้นเป็นซาตานเป็น Baphomet
อืม
นะ blacklimited แล้วก็ gunsdown นะครับสองแบรนด์นี้เขามาในช่วงที่ผมเรียนหนังสือเห็นในเพจใน Facebook คือมาคู่กันเลย เดี๋ยวดู gunsdown ก่อนแล้วกัน gunsdown เนี่ยเพิ่งมาซื้อไม่นานนี้ gunsdown ตัวแรกที่ซื้อจริงๆจะเป็นตัวนี้ ลายจะมีแค่ตรงนี้
อืม
นี่ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Hangman นะครับแขวนคอตายตัว Hangman อะ Hangman เห็นครั้งแรกตอนนั้นนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างบ้าน แม่งเด้งเข้ามาหน้าจอเฟซบุ๊กหน้าจอโทรศัพท์ กดเลยเรียบร้อย
อันนี้คือไรหน้า
มันมีตรงนี้ gunsdown จะมีตรงนี้นะในแท็กนี้ โหดมากสวยตอนนั้นซื้อตัวนี้รู้สึกจะ600-700แล้วใส่บ่อยมากนี่ครับข้างหลังเป็นแบบนี้
อืม
เจ้าของแบรนด์บ่นนะว่ามันเป็นเสื้อที่สกรีนยากเพราะว่ามันต้องสกรีนทับรอยตะเข็บ สกรีนทับรอยตะเข็บ หรือทับเข้าไปเขาบอกมันเกิดมันค่อนข้างทำยากมันก็เลยราคาสูงกว่าตัวอื่นในแบรนด์เขาณเวลานั้นนะ
อืม
แล้วก็เสื้อตัวนี้จะทำออกมา2รุ่นรุ่นปัจจุบันจะเป็นตัวจะเป็นฟอนต์สีเขียวสะท้อนแสง ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนจากขาวเป็นเขียวพี่เต๋าสมชายใส่เล่นเซิร์ฟสเก็ตตอนนั้นอะ แล้วก็สีเขียวผมได้จับของจริงมาแล้วเพราะว่าทางร้านส่งมาให้ผิด ผมก็ส่งคืนเข้าไปเพราะว่าเรามีตัวนี้แล้ว
อืม
เราก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้สวยกว่า
ต่อไป
ตัวที่2เป็น Baphomet Gundam Baphomet นะเป็นเทพประจำตัวของผมเอง ก็อันนี้จะไม่ได้แพงมากตัวนี้ก็450 400-500ไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้กดอย่างเดียว คอตตอนหนาๆหน่อย ก็เป็นหลกเนี่ย ข้างหลังก็เป็น กางเขนคว่ำแล้วก็เป็นฟอนต์นะ เป็นฟอนต์
อืม
มันก็เก็บ แล้วก็น่าจะเป็นล่าสุดนี้เลยที่ซื้อมา2ตัวและยังไม่เคยใส่เลย
ใช่
ไม่เคยใส่เลย
ได้แค่ลอง
ได้แค่ลองจริง
เอาไปก็ไม่ได้ใส่
จะซื้อแบบไซส์ใหญ่มากด้วย ก็คือเป็นแขนยาว เป็น long sleeve นะครับเป็น long sleeve ลายแบบเดือดจริง เดือดมาก
อันนี้ของหนู
กดมา2ตัว แบบไม่ลืมหูลืมตา
อันนี้ของหมูนะ
ไม่โหดจริงเลย อันนี้เป็นหน้าพระเยซู
ก็คือบาโฟเมต
Baphomet
ถือหัวพระเยซูอยู่นั่นเอง
Baphomet เทพ Baphomet เลย
เป็นอันนี้เป็นลายหน้าหลัง
ก็จะมีลายแขนด้วย ลืมลายแขนได้ไงนี่ ไอ้หายพับ ลายอย่างเงี้ยลายแขนแบบนี้
อืม โอเค
ลายพวกนี้มีแขนสั้นแขนยาว
เออลายหลังก็สวย
ตัวเนี้ยมันได้ความลงตัวด้วยความที่ขาวกับดำอะมันลงตัวแต่ความเดือดมันกลับอยู่ที่ตัวสีดำตัวนี้พี่เต๋าซื้อเมื่อไหร่ก็ใส่เต๋าใส่นะตัวเนี้ยสีเหลืองตัวเนี้ยถ้าเราเห็นในที่เขาโปรโมทขายอะมันจะไม่ใช่สีนี้นะมันจะเป็นเหลืองแบบว่าสะท้อนแสงกินมามันเป็นเหลืองแบบเขาเรียกเหลืองอะไรวะเหลืองทองปะ
มันเหลืองเหลืองทองทองอืม
เหลืองขี้ม้าปะ ออกขี้ม้าขี้ม้าสวยมาก
อมเขียวหน่อยๆอ่ะ
เออสวยมากเลย โคตรสวยเลยแล้วก็
ก็มีลายแขนเหมือนกัน
แขนจะลายแขนก็จะเป็นกันดาวเป็นฟอนต์เหมือนเดิมเดี๋ยวใส่ให้ดูก็ได้ นี่ ความเดือดมันอยู่ข้างหลังจริงๆนี่ปังเขาให้ เดือดจัด มันเป็นลายเดียวกับเสื้อตัวสีขาว แต่ขยายให้เต็มหลัง
อืม
ตัวสีขาวลายนี้จะมาอยู่ข้างหน้าถูกไหมแต่จะเล็กนิดเดียว แต่นี่คือเต็ม เดือดสุดๆ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่านะ แล้วพี่ก็ตัดจุ๊บนี่ เห็นยัง
ข้างหน้ามันเรียบๆอ่ะ
ข้างหน้าจะเรียบๆนี่เป็น 2XL อ่ะนี่แขนจะเป็นอย่างนี้
หันหลังเลยค่ะ
เดือดจริงข้างหลัง
หมุนค่ะหมุน เออ <laughs> ทำดีๆ
เดือดจริงๆ
เดี๋ยว ต่อไป
blacklimited นะครับอันนี้ก็จะเป็นของที่หาได้ตอนนี้หมายถึงว่าที่หาเจอ ชิ้นแรกที่ซื้อ blacklimited ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ Wallet ตัวนี้ เป็นรุ่นแรกเลยใบหนึ่งตอนนั้นซื้อ300กว่าบาท300กว่าบาท
สีมันเก่าหรือว่ามันเก่า
มันกลัวมันเก่า
มันเก่าใช่ไหม
เซอร์คือใช้แบบว่า ดูดิ ใช้โหดมากอะ
ใช้จนนิ่มอ่ะ
เนี่ย บัตรมหาลัยอะ อยู่เลยอะ
<laughs> ยังเป็นชื่อเก่าอยู่เลยอ่ะ
ก็ใช้จนเซอร์แล้วก็ มันก็พังใช่ไหมทักไปหาเขาสั่งใบใหม่ก็คือสั่งเป็นใบนี้
อันนี้น่ารักเชียว
แล้วพอ เราได้ของใช่ไหมถ่ายรูปใบนี้ให้เขาดูเขาก็ตกใจบอกว่าเฮ้ยนี่มันกระเป๋ารุ่นแรกเลยว่าอะไรเขาก็เลยรู้ว่าเราเป็นลูกค้าเขาแบบรุ่นแรกๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ใบนี้ก็ใช้ไปได้แป๊บเดียวก็เบื่อ ค่าดูยังใหม่อยู่เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็มีบัตร น้ำปั่น10ฟรี1ใบนี้นี่ limited ตามชื่อจริงๆเพราะว่าเราได้มาใบสุดท้ายของล็อตเป็นใบสุดท้ายเลยแล้วก็เป็นใบที่มีตำหนิด้วยก็ตำหนิที่ว่าคือซิปแตกแตกคาร้านเลยเขารูดปุ๊บแตกเลยเนี่ยซิปใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหมยังใหม่อยู่เลยซิปแม่งแตกเลยรูดเข้าไม่ได้เนี่ยมันรูดเข้าได้นิดนึง
ก็คือใช้แบบไม่เคยปิดเลย
นี่เห็นไหมมันแตกจริงๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยคืนเงินให้เต็มจำนวนแล้วกันเพราะว่าผมไม่มีใบเปลี่ยนให้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเรายืนยันที่จะเอา
เพราะว่าเราอยากได้
อยากได้จัดเลยปีที่แล้วเนี่ย7-8 ปีที่แล้วกระเป๋าทรงแบบเนี้ยสไตล์ถุงผ้ามันฮิตเมื่อก่อนเนี่ยมันฮิตมาก
ร้านเนี้ยเป็นร้านเดียวกันกับที่ไปซื้อรองเท้าแล้วมันจะได้กระเป๋าเย่รู้จักกระเป๋าเย่ปะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นเรียนใช้กระเป๋าเย่ที่เป็นสีดำแล้วเขียน
อันนี้ใช้จนถึงปัจจุบันนี้หมวกก็หมวกอันนี้ก็ไม่นานมากครับเพิ่งออกมาไม่นานมาก
อืม
เป็น snapback ปีกแบนนะก็ทรงฮิปฮอปไหนก็อะไร
เมื่อกี้มือบังโลโก้
ไป600กว่าบาท666มั้งได้ไปซื้อตอนเซลล์เหลือ390มั้งก็เลยถือว่าได้มาไม่แพงซื้อไม่มาไม่นานนี้เท่าไหร่ก็เป็น Black Wolf ของ blacklimited เหมือนกันก็กางเกงขาสั้นผ้าวอร์มปกติเลยแถบขาวเขาทำออกมา2ตัวคือแบบขาสั้นกับขายาวราคาต่างกัน100ของ blacklimited ใส่บ่อยใส่บ่อยเหมือนกันดูจากขุยข้างๆได้เสื้อ blacklimited จะยังมีอยู่แค่3ตัวจะเพิ่งมาซื้อเขาเนี่ยหลังๆตรงนี้จะเป็นตัวแรกที่ซื้อเสื้อ blacklimited ตัวแรก
อืม
แล้วก็เนี่ยก็จะมียี่ห้อนี้เหมือนกันแปะในทุกสรรพสิ่ง
อืม
ตัวนี้รู้สึกจะซื้อมา300-400ประมาณนั้นไม่เกินนี้แหละก็ตัวที่2ตัวนี้ชอบจัดเลยตอนเห็นลายครั้งแรกตัวนี้มันจะเป็น werewolf กับกะโหลกก็เป็นหมาป่ากับหัวกะโหลกซาแล้วก็มีสัญลักษณ์ของซาตานแล้วก็พระจันทร์ blacklimited ตัวนี้จะเป็นสกรีนเป็น discharge เป็นสกรีนจมเนื้อผ้าไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเป็นสกรีนเขาเรียกว่าสกรีนบล็อกตัวนี้ผ้าจะนิ่มมากนิ่มกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยฟอกมาแล้วฟอกนิ่มมาแล้วก็คือมันจะไม่ดำเห็นไหมแต่เขาก็ไม่ได้ฟอกให้มันดูวินเทจนะคือเขาฟอกให้มันนิ่มแล้วโลโก้ก็จะไม่เหมือนกันเป็นโลโก้แบบนี้
อืม
เพราะตัวนี้รู้สึกจะ500ได้มั้งคือแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าตัวเมื่อกี้แล้วก็หลังก็ไม่มีลายด้วยก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันแพงกว่า
อุ้ย อืม
แต่ถ้าจับผ้าจะรู้เลยว่ามันผ้ามันคนละเรื่องเลย
ผ้าคนละแบบ
คนละแบบคนละแบบอันนั้นจะเป็น cotton แบบว่าหนาๆเลยอันนี้ก็ cotton เหมือนกันนี่ไง Made in Bangkok ทำที่กรุงเทพนะครับ slim fit เนี่ยทรงมันจะเป็นอย่างนี้แขนสั้นๆเห็นไหมนี่คือ XL นะ
ใส่แบบพอดีตัวไง
ใส่พอดีตัว แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วแล้วก็เป็นตัวล่าสุดที่ทาง blacklimited เขาออกจำหน่ายนะครับก็เป็น Overprint เป็น Overprint ตัวแรกของทางแบรนด์ ผมก็กดเลย
อืม อะไรอลังการมาก
ตัวนี้อลังการตัวนี้ใส่ไปรถไฟมาคลิปที่ลง YouTube อะ น่าจะแพงที่สุดในทั้งกองที่ถ่ายมาทั้งหมดตัวนี้แพงสุดแล้วราคา Pre-book รู้สึกจะ890 Pre-book คือราคา Pre-order ก่อนของจำหน่ายจริงอะ เราก็ไป Pre-book นะแต่เราขอเขาว่าเราขอสั่งผ่านอยู่Shopee เพราะว่าผมเป็นลูกค้า Shopee ไงซื้อ Shopee เยอะชอบสะสม point เอา point ไว้แลกของอะไรเงี้ย ก็เลยยอมที่จะจ่ายราคาเต็มเพื่อที่จะไปซื้อใน Shopee แทน ก็จะเป็นลาย Grim Keeper ขี่หมาป่า โหดจัด
สวยมาก
ตัวนี้ ก็จะมี detail ก็จะเป็นมีตรงนี้ก็จะมีตอกปีเนาะ
โอเคเลย
ตอกปี 2022 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่มันควรค่าแก่การเก็บเพราะว่ามันเป็นตัวแรกของทางแบรนด์ที่เขาทำ overprint เนาะ ตัวอื่นออกมาผมไม่ค่อยเก็บหรอกแต่จะเก็บตัวแรกๆที่เขาออกใหม่ เดือดไม่ใช่เดือดแค่ข้างหน้านะข้างหลังก็เดือด
อืม
ดูข้างหลังซะก่อน
อืม
เดือดจนข้างหลัง เป็นเคียวไขว้กันเป็นกากบาทนะฮะอยู่บนหน้าพระจันทร์
สวยจริงสวยจริง
นี่จริงๆตัวนี้ blacklimited ก็นี่แหละมีเท่านี้ หาเจอเท่านี้เสื้อแบบอื่นก็จะเป็นเสื้อวงเสื้อวินเทจนั่นแหละที่เราชอบเก็บเสื้อมือสองถ้าใครชอบ แนวเดียวกันก็เข้ามาเม้นคุยกันได้ครับ ใครชอบซาตานมีความชอบเรื่องแบบ ใครชอบฟังเพลงเมทัลนะครับเป็นชาวร็อกชอบซาตานชอบ satanic นะฮะหรือเป็น satanic เนี่ยมาคุยด้วยกันได้นะครับมาเม้นคุยได้ใครที่ไม่ได้เป็นก็คุยได้ครับ บางคนเขาชอบเรื่องละบางคนเขาชอบสไตล์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ
พูดคุยได้ยกเว้นผู้หญิง
อ้าว ตายเลย
ไปเลย
คุยได้คุยได้คุยได้ นะ
คุยไม่ได้
ใครอยากจะคุย งดซื้อเสื้อเพราะซื้อเสื้อมาเยอะมากบางตัวเนี่ยผมซื้อมาครั้งเดียวผมก็ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใส่อีกเก็บเพราะผมจะพูดว่าไงซื้อมาหนึ่งครั้งใช่ไหมใส่ไปหนึ่งครั้งปุ๊บไม่ซื้อมาอีกไง มันก็วนไปใส่ตัวอื่นเรื่อยๆจนทุกวันนี้บางตัวก็ไม่ได้ใส่หลายตัวไม่เคยใส่
อืม
ก็ถ้าใครชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน